วันเข้าพรรษาวันที่พิสูจน์สอธิษฐานจิตว่าจะอยู่ประจำในอาราตลอดฤดูฝนมีกำหนดสามเดือนตามพุทธบัญญัติเริ่มวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่นเว้นไว้แต่มีเหตุจำเป็นเข้าพันษาเข้าถึงเรมเข้าพันษา ทรงศาตรตลอดไตรมาสอยู่จำพันษาบำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญาสวนพาธรรมกายในกลางกายตนพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่าได้ประมาณใจไม่คลาดจากศูน สาอมพระไว้ในกรมนนี่และทางหลุดพ้นวังวนเข้าพัยสาเข้าถึงทาง เข้าพรนษาปีนี้ทําดีตลอดไรมาตเ่นเช้าทําบุญตักบาตไม่ขาดแม่เพียงวันเดียวรักษาศีลนั่งธรรมะวันพระศีลแปดแน่นเนียว นำดีตลอดพันสา សាកោទៅ